ต่อมานะครับผมจะ ทดลอง ต่อเข้ากับมอเตอร์คือต่อแล้วแหละ นะเป็น stepping แล้วก็ต่อไฟเข้าบอร์ด นะครับ 24 โวลต์แล้วก็ต่อเข้าได้ นะครับ จริงๆเปิดครั้งแรกเนี่ยอย่าเพิ่งต่อมอเตอร์เข้านะให้เปิดเครื่องขึ้นมาก่อนดูว่ามอนิเตอร์อะไรมันทำงานปกติตัวเลข x y z นี่ไม่วิ่งนะ เสร็จแล้วผมจะ ลองกดดูอันนี้ผมต่อที่แกน x นะครับก็กดปุ่ม x นะมันก็หมุน ใช้ได้ง่ายๆย้อนกลับ High Low ก็คือเพิ่ม speed นะครับ ซึ่งค่าต่างๆนี้เราก็ต้องไปตั้ง ในเมนูตามคู่มือนะครับ ก็มี Machine Setup ก็มีตั้งค่า Pulse Table Size แล้วก็ Motor อันนี้บางคนเขาจะเรียก dir นะฮะ dir ก็คือ ให้มันเคลื่อนที่ไปทางไหน ซ้ายหรือขวาอะไรพวกเนี้ย ก็คร่าวๆก็จะมีเท่านี้ก่อนต่อไปจะ ลองมาต่อ spindle ดูแล้วก็ ลองทดสอบหมุนดูโอเค ขอบคุณครับ